เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะ ซองสุ่มชิโนบุนั่นเองเป็นทำเองนะคะ นี่เรา ทำเองนะ เป็นรูปดาบพิฆาตอสูรนะคะ เป็นชิโนบุนะเห็นลายไหมก็ คงจะรู้นะคะ แต่มันไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันจะมีอะไรบ้าง อันนี้คือใช้มือเดียวนะคะ คือไม่ถนัดเลยอะค่ะ อ่ะ เจอแล้ว มันคือ เอ่อ สมุดจิ๋วสควิดเกมนั่นเองเอาไว้จดได้นะคะ อ่ะ ว่างเปล่ายังไม่ได้เขียนอะไรนะคะ เป็นเนี่ยเห็นไหมอ่านออกไหม S Q U I D G A M E นะคะ อ่านว่า Squid Game นะ เออ เนี่ย เห็นไหม ก็พอเปิดมาจะเจอกระดาษโน้ตเปล่าๆอยู่หนึ่งแผ่นนะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็ จะเป็น เอ่อ หน้ากากดาบพิฆาตอสูร นะ อันนี้คือทำเองหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ ทำเองอ่ะซองนี้ก็ทำเองนะ แล้วก็อันนี้คือสกุชี่ชิโนบุจังนะคะ คือชอบสกุชี่มากเลยอ่ะ ไม่อยากให้ใครเลยอะค่ะ ก็คือตั้งใจทำมามากนะ เนี่ย ตั้งใจทำมามากนะครับ ก็นุ่มอยู่นะคะ สโลว์นิดหนึ่งนะ ก็นี้เอาไว้จดเขียนก็ได้นะ คือชอบสมุดกับ เอ่อ สกุชชี่ชิโนบุนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเขียนว่า Demon Slayer นะ เออ นะ ก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเห็นไหม นะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ โอเค เราเก็บเสร็จแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย